จ๊อดได้ นะครับ พาจ๊อดเที่ยวนะครับ ออกมาเล่น นะเนี่ยอ่า อ่าจะไปไหน อืมนี่ครับ ชีวิตไอ้จ๊อดละ อืม นะครับ จ๊อด นะครับ จ๊อด เราจะเดินเที่ยวกันไปจับไป ไปแล้ว อืม ก็ไม่ไปไหนแล้วครับเขาจะอย่างนี้แหละเรื่อยไปเรื่อยมานะครับ ออกเที่ยว ไม่ไปครับ ถ้าส่วนมากถ้าหนู เราเลี้ยงทั่วไป ถ้ามันอยู่ก็จริงมันก็จะกระโดดนะครับ อันนี้ไม่ไปนะครับ จ๊อด จ๊อดได้ อืม ดู เอฟ ซี หน่อยแล้ว อืม จ๊อด นะครับ อืมทักทายกันสักหน่อยนะครับ หลายวันแล้วครับ อาบน้ำมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ถ่าย ตอนอาบน้ำฟอกสบู่ไม่ได้ถ่ายให้ชม อืมตัวเล็กก็มาครับ นี่ อืม จ๊อดจ๊อดมาแล้วเร็ว เนาะ จ๊อด นี่นี่อยู่ฝั่งนี้ อืม จับจูจับจู มาแล้วจ๊อด จ๊อดเลย นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่าประจันหน้ากันเร็ว นะ สามปงโอ้ยเอาตูดมาให้ผู้ชมดูได้ไงนะ นะครับไม่หนีครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะครับตัวป่วน นะ แกล้งน้องหน่อย อ่าไม่ได้กลัวนะ หนูไม่ได้กลัวนะ ไปไหน ก็จะเล่นกันอย่างนี้แหละครับ จอร์จเรามาเที่ยว หนูกับแมวตัวเท่ากัน ไปแล้วมา ขึ้นมานี่แล้วนี่ จอร์จมานี่แล้ว ไปแล้ว ทักทายกับ เอฟ ซี ทางบ้านแล้วก่อนเด้อ อิจฉาครับนี่คือตัวอิจฉา สีสว่าง นะครับก็จะอิจฉากันอยู่ประมาณนี้แหละครับได้คนหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็ต้องมาด้วยนะครับส่วนในจ๊อดนี่ ไม่กลัวครับนะ อืม จะป่ายไปป่ายมานะครับ นะครับ นะครับมี เอฟ ซี อ่าผมอ่านไปถามอ่าอ่านไปเจอมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับถามว่า อ่ามันจะเป็นเชื้อโรคไหม นะครับก็เลี้ยงกันมาก็แบบนี้แหละครับไม่น่ามีเชื้อโรคนะครับนะ มันอยู่ที่เรารักษาความสะอาดนะครับ ผมก็จะถ้า ถ้าเขากินอะไรเลอะๆนะครับเพราะหนูตัวนี้มันมันรักษาตัวเองนะครับ นะครับเวลานั่งเขาจะขัดตัวนะครับเหมือนเวลาเราจับอย่างเงี้ยครับเวลานั้นเขาจะเลียออกให้หมดเลย นะครับจ๊อด มันเชื่อง เป็นหนูที่แปลกนะครับให้เราชอบ ชอบให้เราเกานะครับเกาแล้วบางทีเราก็นอน นะครับ จะชอบให้เราเกาเกา นะครับให้เราสัมผัส นะครับเกานวดหลังนี่อย่างชอบเลยนะครับ แล้วเวลาอาบน้ำเวลาฟอกสบู่เนี่ยครับเขาก็จะหลับตาพิ้วนะครับ ส่วนมากหนูเจอน้ำนี่จะกระโดดเหย่งอันนี้ไม่กระโดดนะครับ ไม่หนี นะครับก็อย่างเงี้ยครับเกาเขาจะชอบให้เราเกา นะครับก็จะอยู่กันอย่างเงี้ยนะครับบางๆผมก็จะเอามาเล่น นะครับเพื่อผ่อนคลายครับบางทีเขาอยู่ในกรงไม่มีเวลาเล่นกับเขาเขาจะอยู่ในกรง นะครับ ถ้าเขาตะเกียกตะกายเมื่อไหร่ก็คือเขาอยากออกมาเล่นแหละครับก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ จ๊อด ไม่หนีครับตัวนี้ก็จะเป็นกระถางต้นไม้นะครับถ้าหนูส่วนมากก็จะกระโดดไปแล้วอันนี้ไม่ไปนะครับ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยปีนขึ้นปีนลงอย่างนี้นะครับเนาะ นะจ๊อด มั่นใจตัวเองเหรอ อ่า นี่ครับ เขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละครับขึ้นคอ นะครับขึ้นคอคอปีนขึ้นปีนลงเงี้ยครับ ครับบางทีเราใส่แมสอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้ามาซุกตรงนี้นะครับถามว่ามันกลัวเชื้อโรคไหม ก็คงไม่น่ามีปัญหานะครับ ก็ปกติก็เราก็กินหนูกันอยู่แล้วนะครับ นะครับ มันไม่น่ามีโรคที่หาง ที่ที่หลายๆท่านเห็นหางไม่มีผมตัดตั้งแต่ตอนที่เขายังเยาว์วัยนะครับ นะครับถ้าไม่ตัดเขาก็กลัวเขาจะไม่รอดเพราะมันหางมันไหม้นะครับตั้งแต่ปลายเข้าไปเรื่อยลามไปเรื่อยไปเรื่อยยันกระทั่งถึงเกือบจะถึงโคนนะครับผมก็เลย ต้องใช้มีดตัดนะครับ จากนั้นมาเขาก็ไม่มีอะไรครับมันก็หายปกตินี่ครับ เวลาเราสัมผัสตัวเขามากๆนะครับเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อืมจะอยู่ประมาณนี้แหละครับนะทำความสะอาดตัวเองครับ นะ มันพิเศษครับ มันฉลาด นะ ตัวใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ได้อายุก็ประมาณสัก กี่เดือนได้สงกรานต์ สงกรานต์ชนสงกรานต์ก็บวก ประมาณสิบสี่เดือน สิบสี่เดือนนะครับที่เลี้ยงกันมา ประมาณสิบสี่เดือน นะครับตั้งแต่ผมดูทำคลิปถ่ายแรกๆก็จะประมาณสักยังไม่ลืมตานะครับที่ท่านใดติดตามผมอยู่ก็จะเห็นอยู่ในคลิป นะครับตั้งแต่ผมไปขุดดินหลังบ้านแล้วก็ไปเจอมามันจะมีอยู่เก้าตัว นะครับแล้วเลี้ยงกันมาก็มีรอดอยู่ตัวเดียว นะครับไอตัวนี้มันจะพิเศษตรงฟันมันมันหนูหนูปกติมันจะมีฟันล่างสองฟันบนสองนะครับเป็นสี่แต่อันนี้มีฟันห้าซี่นะครับมันจะอยู่ข้างล่างนะครับมันจะอยู่ข้างล่าง นะครับอยู่ข้างล่างข้างล่างขึ้นมาสองข้างบนลงไปสองนะครับมันก็จะมีแทรกอันกลางอยู่ครับอันกลางทิ่มไปอยู่ตรงกลางนะครับเวลามันกินอะไรมันจะกินลำบากมาก ฟันบนผมก็จะเอ้ยฟันล่างส่วนมากมันจะเหมือนงาช้างผมจะคอยตัดอยู่เรื่อยนะครับพอมันยาวผมก็จะตัด นะครับเพื่อที่ว่าให้เขากินอาหารได้นะครับนะ จ๊อด จ๊อด เอ้ยเรามีเพื่อนบ้านนะนะเขาก็เลี้ยงเหมือนกับเรานี่แหละเนาะ นี่เขาจะอยู่อย่างนี้แหละครับเนาะเขาจะชอบซุกบางทีเขาจะใช้ตรงใต้คอเนี่ยครับเนาะ ก็จะตามภาษาเขาไม่โดดครับ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนก็เหมือนกันนะครับ ไม่หนีนี่ครับอยู่หน้าบ้านนี่เอง นี่ครับ นะ ก็จะมีแมวตัวหนึ่ง นะครับสามตัวสี่ตัวนะครับบ้านอยู่ที่บ้านแมวเป็นมิตรด้วยกันหมดนะครับอยู่ด้วยกันหมด นะครับไม่มีเกเรกันนะครับก็จะหยอกเย้า นะครับตบๆแล้วก็ไป พอจอร์ดก็ไม่ยอมนะครับมันเล่นโตมาด้วยกัน นะจอร์ดอืม นะ เฮ้ย ปิดกล้องพ่อนะ นะครับก็จะประมาณนี้แหละครับเนาะ หลายวันแล้วครับไม่ได้ถ่ายให้ชมนะครับอืม มาจอร์ด ไป ปีนขึ้นปีนลงครับผมนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี อ่าท่านที่เป็นห่วงนะครับเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับนะตัวเขาก็สะอาด นะครับเรารักษาเขาถึงเขาจะเป็นหนูบ้าน อาจจะอยู่ตามท่อตามอะไรก็จริงพ่อแม่เขาแต่ตั้งแต่ที่เลี้ยงมานะครับเขาก็โตขึ้นเรื่อยนะครับอ้วนขึ้นเรื่อยนะครับนี่ น่ารักไหมครับ อืมนี่ จอร์ด อืม ไอ้จ๊อด นี่ครับ จะจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละครับ ไม่ซนครับ เวลาเราเกาๆเขาก็จะนอนนะครับตามซอกคอเนี่ยเขาก็จะนอน นะอืม เขาจะชอบให้เราเกานะครับหลับตาพิ้วอย่างนี้แหละครับ นะสามารถเราเกาๆแล้วก็ปล่อยพอปล่อยมือเขาก็จะหลับ นะครับคาซอกคอเรานะครับมัน มันเป็นอะไรที่แปลกนะครับ เนาะ ก็เลี้ยงกันอย่างนี้แหละครับไม่หนีไม่กัดไม่อะไรนะครับ นี่ นี่ เวลาเวลาเล่นอะไรแรงๆเราดุเขาก็จะเงียบ นะครับนิ่ง เห็นไหมจ๊ะ ดุใครใครดุใครโดนดุนะ ใครโดนดุ หืม ใครโดนดุ ไป ลาผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาวันไหน เดี๋ยวเราไปถ่าย อาบน้ำเนาะ นะครับเดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปให้ชมด้วยนะครับ บางท่านเขาบอกว่าให้อยากเห็น อาบน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะอาบเนาะวันไหนดี วันนี้เราอาบแล้วเนาะอีกสองสามวันแล้วเราค่อยอาบเนาะจ้าเนาะ โอ้ยโชว์แต่หำเว้ย นี่กระโปรงก็ใหญ่ไม่อายเขาเลย นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับความเคลื่อนไหวก็ยังอยู่นะครับยังอยู่เหมือนเดิม ตัวบึกแล้วครับเนาะ ตัวบึกแล้วนะครับ นี่ตัวใหญ่แล้วนะครับ รัด เดินมานี่มานี่ มาถ่ายรูปกับพ่อก่อนลูก ถ่ายรูปกับพ่อก่อนลูก จัดจัดจัดถ่ายรูปกับพ่อก่อนนะ เดี๋ยวนู่นถ่ายรูปก่อนอืมไม่ยอมถ่าย นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับผมกับจ๊อดก็นะครับ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ